สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะสอน การสร้างไฟล์ซิปเกมแบบซ่อนนะคะ อันดับแรกเราก็ คลิก สร้างแบบทั่วไป แล้วเราก็มาแก้ที่ Edit Option ตรงนี้นะคะ จะแก้ข้างหน้าก็ได้ แล้วก็ ข้างบนสุด เลื่อนไปข้างบนสุด ตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนจาก true เป็น false ตรงนี้ค่ะ true เป็น false เพื่อเป็นการซ่อน แล้วก็ เลื่อนลงมาด้านล่างสุด เราจะซ่อนไฟล์อะไรให้เรา คลิกตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้ เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้า ให้เราลบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข้างหน้าออกไป อันนี้ก็จะเป็นการเปิดใช้งาน การที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 2 อันหรือ 1 อันก็ตามเป็นการไม่ใช้งาน ให้เราลบออกไปก็จะเป็นการใช้งานได้ ถ้าเราอยากจะซ่อนไฟล์อะไรให้เราเขียน แก้ตรงนี้ค่ะ dot อันนี้เราจะซ่อนรูป .png ก็คืองานของเราถ้าเกิดมีไฟล์ png ก็จะซ่อนไปกับ .rpy ก็คือไฟล์งานที่เป็นโค้ดตัวโค้ดก็จะซ่อนไป อันนี้เราจะมีแค่ 2 อันนะ กด Ctrl S เพื่อเซฟ แล้วก็ปิดไป อันนี้เราจะติดตั้งระบบ Windows ธรรมดา แล้วก็ รอ สร้างแล้วก็รอ แตกไฟล์ออกมาที่นี่เพื่อดู ผลว่าเป็นยังไง ก็คือตรงนี้ก็เหมือนเดิมปกติ คลิกเล่นเกมตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราจะเข้ามาดูที่เกม เกมจะเห็นว่าไฟล์ได้ถูกซ่อนไปแล้ว ก็คือจะมองไม่เห็นเลยนะ PNG เราจะเปิดไฟล์งานตัวเก่าที่เป็นตัวงานเลย อันนี้ไม่มีอะไรกด ไป อันนี้คือเราจะดูงานโฟลเดอร์ว่าจริงๆแล้วมีอะไรบ้าง เปรียบเทียบกันเลย เนี่ยก็คือถูกซ่อนไป ไฟล์ PNG รูปก็จะโดนซ่อนไป ก็จะเหลือเพียงเท่านี้เอง เท่านี้ก็เป็นการ ซ่อนไม่ให้คนอื่นเขาเอาไปใช้ เอาโค้ดเราไปใช้ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ